Olje ก็คือน้ำมันนะคะ น้ำมัน olje น้ำมันสวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาเว้าเรื่องน้ำมันนะคะ น้ำมันที่เราใส่ในครัวเรือนนี่ใส่น้ำบานในประเทศนอร์เวย์นี่มีอยู่หลายแบบนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้จะนำเสนอในส่วนที่เจ้าของใส่อยู่บ้าน แล้วก็อาจจะมีหลายๆคนที่ใส่อยู่ในบ้านคือกันนะคะเราจะมาเรียนรู้ซื่อแล้วก็อาจจะบอกแน่นิดหน่อยว่าใส่อีหยังแน่นะคะ มื้อนี้จะรวบรวมเท่าที่มีอยู่ในครัวเรือนนะคะ อาจจะบ่มีครบหมดทุกอย่างอาจจะมันมีหลายแบบเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้จับเดี๋ยวต้องจับระวังระวังแน่เพราะว่าน้ำมันมันค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้บ่ต้องเบิ่งได้ยี่ห้อนะคะ เรียนรู้แค่คำศัพท์นะคะบ่ได้โฆษณาอีหยังทั้งสิ้นนะคะอ่าอ่าน้ำมันที่เฮาใส่ผัดใส่ทอดนะคะ น้ำมันชนิดแรกเนาะอยู่บ้านสิใส่ Solsikkeolje เห็นไหมคะ Solsikkeolje ภาษานอร์เวย์คำว่าน้ำมันนะคะ น้ำมันใส่คำว่า Olje ออกเสียงว่า Olje Olje ยากในจักหน่อยนะคะบ่รู้ว่าจะเขียนจะเขียนคำอ่านไว้ให้นะคะ แต่จะพยายามให้ดีที่สุดเพราะว่าบางที่บ่รู้ว่าจะเขียนคำอ่านเป็นภาษาไทยได้ตรงเป๊ะกับสิ่งที่ออกเสียงบ่ให้ฟังเสียงเอานะคะ Olje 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 นะคะ แปลให้อันนี้คือน้ำมันดอกทานตะวันถ้าเราเห็นอันนี้ก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าคือน้ำมันทานตะวัน ดอกทานตะวันนะคะ ดอกทานตะวันภาษานอร์สเขาเอิ่นว่า Solsikke Solsikke น้ำมัน olje เอามาร่วมกันนะคะ Solsikkeolje แปลว่าน้ำมันดอกทานตะวันนะคะ อันนี้ใส่ผัดใส่ทอดนะคะอ่ามันจะทนความร้อนสูง อยู่ในนี้มันบอกเลยนะคะ ตรงนี้นะ พอดีข้างหลังมีก็เลยอ่านให้ฟัง เขาบอก tåler høy temperatur tåler høy temperatur แปลว่าทนความร้อนสูง ทนความร้อนสูงนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ เรียนรู้ไปนำกันเนาะ ตรงนี้เขาบอกว่า til baking og steking til baking og steking til baking แปลว่า สำหรับพวกอบขนมพวกเฮ็ดเบเกอรี่นะคะ อบได้เพราะว่ามัน ทนความร้อนได้สูงนะคะ เพราะว่าเวลาเราอบนี่อย่างนี้เราก็ต้องใส่ความร้อนสูงๆเนาะ เกินร้อยองศาเซลเซียสอยู่แล้วเนาะ แล้วก็คำว่า og steking og steking ก็คือและ การทำอาหารนะ การพวกผัดพวกทอดการเฮ็ดให้สุกนะคะ steking ก็คือการผัดการทอดนะคะ อันนี้ทนความร้อนได้สูงเฮ็ดได้ค่ะ นี่คือ solsikke Solsikkeolje คลิปนี้อาจจะยาวนะคะ ต่อไป ต่อไปเห็นอยู่นะคะ รูป มะกอกใช่ไหมมะกอก เออ มะกอก Oliven นะคะ เขาเอ่นว่า Olivenolje Olivenolje นะคะ อันนี้เป็นของยี่ห้อเรมา อ่าซึ่งเป็นยี่ห้อที่ถูก แต่ว่าไปอ่านเบิ่งแล้วก็บ่ได้ เอามาอ่าเอาไว้เฮ็ดน้ำมันนะคะ อันนี้ส่วนตัวเอามาบ่ได้ผัดนะคะคือผัดถ้าผัดนี่มันต้องใส่ไฟแห้งๆต้องใส่น้ำมันอย่างอื่นนะคะ น้ำมันดอกทานตะวันหรือน้ำมันรำข้าวจั่งซี้ เอ้ยน้ำมันที่เกี่ยวกับ ดอกอื่นๆที่ทน กว่าทนความร้อนกว่านี้นะคะ เป็นหยังคือต้องใส่อันที่มันทนความร้อนหรือบ่ทนความร้อน เพราะว่าบางทีการที่เราเฮ็ดอาหารแล้วน้ำมันมันบ่สามารถทนความร้อนได้ มันจะกลายเป็นไหม้มันจะกลายเป็นพวก ผงไหม้นะคะ มันอาจจะเฮ็ดให้ มันอาจจะส่งผลบ่ดีต่อสุขภาพเราในเบื้องหน้า ในอนาคตนะคะ หรือบอกง่ายๆอาจจะส่งผลให้เป็นมะเร็งได้นะคะ อันนี้ Olivenolje Olivenolje Oliven คือ มะกอก มะกอกตัวนี้นะคะ มะกอกตัวนี้ Olje ก็คือน้ำมันนะคะ น้ำมัน olje น้ำมันเอ่อมะกอกนะคะก็สิเป็นประมาณสีแบบนี้นะคะ แต่อันนี้อ่านเบิ่งแล้วก็คือเอ่อ อืม เขาบอกว่า ให้ใส่ ทำอาหารได้ steking นะคะ steking แต่คิดว่ามันอาจจะบ่ได้ใส่ทอด พวกนี้ได้อาจจะใส่ผัดที่แบบว่าบ่ต้องผัดโดนหรือว่าบ่ต้องแห้งบ่ต้องไฟแห้งที่สุดนะคะ ใส่ทอดบ่แนะนำนะคะจั่งใดก็ตามบ่แนะนำ Oliven น้ำมันมะกอกในการทอดนะคะ ให้ใส่อย่างอื่นแทน เขาบอกว่า til steking ก็คืออาจจะใส่ผัดอาจจะใส่พวกเอ่อ เอ่อถ้าเป็นเนื้อเนาะถ้าเป็นเนื้อพวกรวนเนื้อรวนอหย่างน่าจะได้นะคะอ่าหรือว่าเวลาเฮาเอ่อ จะเฮ็ดสเต็กเนาะ ก็เอ่อเขาเอิ้นว่า marinate เขาเอิ้นว่าเอ่อผสมใส่เนื้อแล้วก็ ทาบนเนื้อแล้วก็ไปวางใน ในกระทะย่าง Til steking อย่างเช่นพวกเนื้อนะคะ อาจจะไปผสมเกี่ยวกับก้อนเนื้อ เกี่ยวกับผสมเนื้อแล้วก็เอาไปย่างบนเตาบนกระทะได้นะคะ Baking อันนี้เขาบอกว่า baking ก็คือ พวกเฮ็ดอบ พวกอบ พวกหยังได้นะคะ Og kalde retter kalde retter ก็คือ สลัดอีหยังสินะ ก็คือเกี่ยวกับพวกที่ของบ่ฮ้อนนะคะ อันนี้ใส่ได้ เขาบอกว่าใส่ได้ เห็นบ่คะบ่เห็นบ่จำเป็นว่าต้องใส่ของแพงนะคะ บ่ต้องใส่ของแพงเนาะ แต่ว่าอันนี้ราคามันแตกต่างกันไป อยู่นี่ เขาบอกเลยนะคะว่า til all slags matlaging og steking til all slags matlaging ก็คือ สำหรับอาหารทุกๆแบบทุกๆชนิดนะคะ แล้วก็ สำหรับ og steking og steking ก็คือการเฮ็ดความร้อนการเฮ็ดให้อาหารมันสุกการผัดการทอดหรือว่า เฮ็ดอีหยังก็ตามที่ย่างสินะคะ อันนี้ใส่ได้นะคะ อันนี้เขาบอกว่าใส่ได้ก็คือว่าโอเคนะคะ ผ่านไปสอง อันที่สามแทนแทนแทนพระเอกของเรื่องนะ พระเอกของเรื่องนะคะ อ่า อันนี้ก็คือคือกัน คือกัน Olivenolje อันนี้ของ อืม มาจากไสกะบ่รู้ บ่เห็นว่ามาจากไสนะคะบ่เห็นว่ามาจากไส แต่อันบริษัทที่เฮ็ดให้อันนี้ก็คือ มาจากเดนมาร์กนะคะเฮ็ดให้ร้านค้าเรมา นะ แล้วก็อีกอันนึงอันนี้นะคะ อ่าก็คือ extra virgin นะคะก็คือเอ่อ น้ำมันมะกอกที่มาจากอิตาลี อันนี้อยู่บ้านนี่จะใส่เฮ็ดสลัดนะคะ หรือจะใส่โรยเกี่ยวกับ กินแบบเย็นนะคะ จะบ่บ่ใส่ความร้อนเกี่ยวกับอันนี้เลย อันนี้ตัวนี้อาจจะไปเฮ็ด เอ่อ dressing dressing นะคะ ภาษา norsk ก็คือน้ำสลัดนะคะเฮ็ดน้ำสลัด เฮ็ดเอาไว้โรยหน้าพิซซ่า เฮ็ดเอาไว้ราดเอ่อ สปาเกตตี จะใส่อยู่นี่ จะใส่แบบนี้นะคะอยู่เฮือนนะคะ แต่ว่าคนอื่นอาจจะใส่ อาจจะใส่แบบนี้ก็ได้ เพราะว่าเขาบอกว่า kalde retter ก็คือใส่เกี่ยวกับของเย็นก็คือพวกสลัดได้นะคะ อันนี้ นะ อันนี้ มาจากอิตาลีนะคะ อ่า เอ่อ อันนี้ที่มันจะราคามันจะแตกต่างกันเกี่ยวกับการผลิต อันนี้ค่อนข้างจะแพงเพราะว่าไอ้ เขาเอิ้นว่า เอ่อ คัล คัลเพรสเซส ก็คือ แบบ ผลิตจากบ่ได้ผ่านความร้อนนะคะ เอ่อ น้ำมันมะกอกที่บ่ได้ผ่านความร้อนก็เฮ็ดให้เขายังคงมีวิตามินมีสารอาหารที่ที่ดีมี antioxidant ที่เฮาร่างกายเฮาสามารถเก็บมาใช้ได้ทันทีหรือว่าเก็บมาใช้ได้จากน้ำมันเฮาได้ประโยชน์หลายกว่า เอ่อ น้ำมันมะกอกที่ผ่าน ความร้อนมานะคะ อันนี้ อันนี้ที่รู้มานะคะ ถ้าผู้ใดมีเห็นแตกต่างหรือว่ามีคอมเมนต์ที่อีหยังที่เว้าบ่ถูกคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพราะว่า บ่แน่ใจที่เข้าใจว่าจั่งซี้นะคะ ที่เข้าใจว่าจั่งซี้ อันนี้คือน้ำมันมะกอกคือกันนะคะ ชนิดที่สี่ <laughs> ชนิดที่สี่นี่ มาจากบ้านเฮาค่ะ มาจากบ้านเฮาบ่ได้หมายถึงมาจากเมืองไทยนะคะ มาจากเอเชียนะ มาจากเอเชีย อันนี้คือ sesamolje sesamolje Sesam แปลว่าเอ่อ งานะคะ งา อันนี้คือน้ำมันงา sesamolje อันนี้มาจาก สิงคโปร์ อันนี้มาจากสิงคโปร์ค่ะ ปกติจะเป็นคนที่กินน้ำมันงา ปกติเลยค่ะ เยอะมากๆ แต่อันที่มักก็คือน้ำมันงามาจากเกาหลีค่ะ ฝาสีเหลืองๆ เขาจะมีกลิ่นน้ำมันงา เขาจะมีกลิ่นหอมงา เอ่อ ตามที่เห็นมานี่ ของเมืองไทยก็ดีอยู่ค่ะ ของเมืองไทยแต่ว่าของเมืองไทยจะมีกลิ่นไหม้ ค่อนข้างไหม้ แล้วก็บางที่ จะมี รสชาติขมให้เฮา ให้เฮาแตะลิ้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าน้ำมันงาของเกาหลีคือมันเขาใส่เป็นน้ำมันที่ใส่กับอาหารประจำชาติเนาะ เขาใส่แทบจะทุกชนิดเลยของอาหารเกาหลี แล้วก็เจ้าของเป็นคนที่มักอาหารเกาหลี เขาผลิตน้ำมันงาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ ของของเกาหลีนะ อันนี้ก็ดีค่ะ แต่ว่าความหอม ความหอมจะบ่สู้ของเกาหลี อันนี้ มันจะมีกลิ่นไหม้ ความหอมจะน้อยกว่าของเกาหลี บ่แน่ใจว่าเขาผลิตแบบใดนะคะ มันก็สิเป็นสีแบบสีแบบเข้มๆแบบนี้นะคะ บ่บ่ได้บ่ได้บ่บ่ได้มาชวนให้ซื้อหรือว่ามาชวนให้แอนตี้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อิหยังนะคะ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวล้วนๆ คือจากประสบการณ์จริงมักล้วนๆนะคะ มักจากส่วนตัวล้วนๆ เอาละค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ให้ความรู้แล้วก็มีประโยชน์แน่คันบ่หลายกันหน่อยสำหรับเพื่อนๆที่กำลังเบิ่งกำลังติดตามอยู่นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็ส่งให้หมู่หรือว่าส่งให้คนที่ คุณฮักนะคะหมู่ที่ฮักนะคะ ถ้าอยากชม ถ้าอยากติดตามคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขแล้วก็ขอให้สุขภาพดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ